สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ผมมีข่าวมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ เพื่อนๆครับ คือตอนนี้เขาเรียกว่า คนไทยเริ่มมีความหวังนะคณะแพทย์จุฬานะครับผมก็อาจจะเป็นฮีโร่นะอาจจะเป็นฮีโร่วัคซีนนะครับผม ก็ทำงานวิจัยวัคซีนการใช้เทคโนโลยีเขาเรียกว่า mRNA นั่นเองนะครับใน แบบฉบับของสัญชาติไทยเรานั่นเองนะครับ ก็ได้ข่าวว่าตอนนี้คือได้เริ่มนะครับ ได้ เดินเครื่องนะครับ หรือว่าเดินหน้านะครับ เริ่มการทดลองในอาสาสมัครนะครับ ประมาณเดือนเนี้ยเดือนพฤษภาคมนี้นะครับผมที่จริงอ่ะเขาพัฒนามาวิจัยมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เริ่มจะทดลอง ในหนูแล้วก็ในลิงก่อน แล้วก็มัน ได้ผลก็คือออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับผมจากที่ผมติดตามข่าวนะครับ ก็ณตอนเนี้ยณเดือนเนี้ยก็คือจะเริ่มในการทดลองในอาสาสมัครนะครับ หรือว่า เดือนพฤษภานี้แหละครับผมคือเนี่ยเดือนปัจจุบันเราเนี่ยนะครับผมอยู่ในช่วงของการทดลองอยู่นะครับ ผมว่าแล้วนะครับคนไทยนะครับไม่แพ้ชาติใดในโลกนี้แน่นอนครับผมนะครับ เท่าที่ผมติดตามข่าวมาคือทางด้านคณะแพทย์จุฬาก็ได้ทำงานวิจัยเนี่ย ชื่อว่าวัคซีนจุฬา โควี19นะครับผมจุฬาโควีชื่อว่าวัคซีนจุฬาโควี19เลยนะครับผม ด้วยวิธี mRNA ครับmRNA มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับมาสักระยะหนึ่งแล้วนะซึ่งก็ได้ทดลองในหนูแล้วก็ในลิงตามลำดับนะ แล้วออกมาได้ผลดีครับ เทคโนโลยีการผลิตวัคซีนแบบ mRNA เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีเดียวกับไฟเซอร์หรือว่ามาโดน่าทำนั่นแหละครับ เทคโนโลยีเดียวกันนะครับผมวัคซีนแบบ mRNA เนี่ยเท่าที่ผมไปอ่านมาฟังเข้ามาอีกทีนะมันจะสามารถป้องกันได้ครอบคลุมในส่วนของ เขาเรียกว่า ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรวะ mutate นะ mutate virus หรือว่าไวรัสที่เกิดการกลายพันธุ์ครับ คือต้องบอกว่า แต่เขาบอกว่า ในการระบาดของไวรัสเนี่ยเกิดการกลายพันธุ์มันเป็นเรื่องปกติเป็นธรรมชาติของมันอยู่แล้วนะครับผมก็คือว่ามันจะช่วยป้องกันได้ครอบคลุมกว่าในเรื่องของไวรัสที่มันกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆสายพันธุ์อังกฤษสายพันธุ์ สายพันธุ์อินเดียอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมันเป็นการปรับแต่งพันธุกรรม ปรับแต่งพันธุกรรมของ DNA RNA ของไอ้พวกไอ้ตัวไวรัสนะครับผม มันจะครอบคลุมกว่าสมมุติว่า ไวรัส เป็นสายพันธุ์อู่ฮั่นอะไรอย่างเงี้ย สายพันธุ์อู่ฮั่นสมมุติว่าเราเอาแบบเชื้อตายอย่างเงี้ยมันอาจจะป้องกันได้เฉพาะอู่ฮั่นแต่ พอมาเจอสายพันธุ์อังกฤษอ่ะมันก็อาจจะป้องกันได้ไม่ดีแต่ก็ป้องกันได้ระดับหนึ่งแต่อาจจะป้องกันได้ไม่ดีก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่วัคซีนแต่ละชนิดมันก็จะมีความแตกต่างกันในเรื่องของป้องกันได้ มันขึ้นอยู่กับภูมิคุ้มกันและการดูแลร่างกายเราด้วยโรคประจำตัวด้วยอันนี้ก็มีส่วนนะครับนะครับ อันนี้คร่าวๆนะที่ผมไปอ่านมาใครคือถ้าผมผิดพลาดตรงไหนนะก็ใครจบแพทย์หรือว่าชีวะมาก็ ผมกล่าวผิดตรงไหนก็แก้ไขข้อมูลได้นะครับผม หลักๆก็จะเป็นทีมแพทย์ของจุฬานะครับที่ทำ คณะแพทย์ของจุฬานะครับที่ร่วมกับ professor ของทางด้านมหาลัยเพนซิลเวเนียของอเมริการ่วมกันนะครับผม ร่วมกันของอเมริกาโน่นะครับ ตั้งแต่จะร่วมกันทำตั้งแต่1พฤษภาเป็นต้นไปนี่แหละครับตั้งแต่เดือนพฤษภานะตั้งแต่ประมาณเดือนพฤษภานี่แหละ เป็นต้นไปนะครับณตอนนี้ก็อยู่ในเฟสแรกนะครับในการทดลองกับอาสาสมัครนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ทางคณะ แพทย์จุฬาก็ได้ประกาศอาสาสมัครนะครับ ประมาณเพียง600คนเองมั้งแต่กลับกลายเป็นว่านะครับคนแห่เป็นอาสาสมัครเกือบหมื่น คือสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นเลยนะคือคนไทยเชื่อมั่นและอุ่นใจ ในศักยภาพคนไทยด้วยกันจริงๆนะไม่งั้นคงไม่มีอาสาสมัครล้นหลามขนาดนี้นะครับ ความหวังคนไทยตอนนี้คือต้องรอครับเพราะว่าการผลิตวัคซีนในเฟส ต่างๆนะ ในเฟสการทดลองเนี่ยนะครับในระยะการทดลองเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาในการพิสูจน์พอสมควรนะครับในการทดลองในการวิจัยอะไรเงี้ยนะครับว่าเกิดผลข้างเคียงอะไรบ้างนู่นนี่นั่นเขาก็จะได้ปรับแต่งวัคซีนให้มันเข้ากับคนไทย ให้เข้ากับคนไทยนะครับผมว่าเอ้ย นู่นนี่นั่นมีผลข้างเคียงเขาก็จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆให้มันผลข้างเคียงมันน้อยที่สุด ถ้าทำสำเร็จนะผมเชื่อแน่ว่า จะมีวัคซีนเป็นของตัวเองและประชาชนคนไทยทั่วประเทศนะ เข้าถึงเร็วแน่นอนครับและ ถ้าได้ผลดีนะครับ ถ้าได้ผลดีนะ เราอาจจะเป็นฮีโร่นะเป็นฮีโร่ผลิตแบ่งปันให้เพื่อนบ้านอาเซียนนะครับหรือขายส่งออกไปทวีปซีกโลกอื่นได้ด้วยอีกนะ นะครับผมเชื่อมั่นในงานวิจัยของคนไทยนะครับเพราะว่าคนไทยเข้าใจคนไทยมากที่สุดแล้วนะครับผมแต่ผมไม่รู้ว่ารัฐบาลบ้านเราสนับสนุนมากน้อยแค่ไหนนะ เหมือนกันนะครับผมว่าไม่รู้ว่าผมก็ไม่ค่อยได้ยินข่าวถ้าทุนวิจัยหมดก็ต้องขอแรงภาคประชาชนละมั้ง <laughs> ขอแพงภาคเอกชนเนาะสนับสนุนเสริมเข้าไปด้วยนะเพื่อให้โครงการมันเดินหน้าต่อได้นะครับผมสิ่งหนึ่งที่อยากให้สนับสนุนคืองานวิจัยคนไทยครับ งานวิจัยทำให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อนๆลองคิดดูนะครับ ว่า เพื่อนๆลองคิดดูนะจินตนาการดูนะว่า ถ้าการทดลอง วัคซีนสัญชาติไทยของเราสำเร็จ เมื่อเกิดอุบัติโรคใหม่นะเมื่อเกิดโรคอุบัติใหม่ครั้งต่อไป ประเทศเราก็จะรับมือสบายๆแน่นอนครับ เพราะเราสามารถวิจัยต่อยอดและผลิตได้เองเลยนะครับผมคืออารมณ์ประมาณว่าปลูกผักเลี้ยงปลาในบ้านเราเนี่ยเรามีกินเองอะไรเงี้ยไม่ต้องไปรอง้อขอ เพื่อนบ้านอะไรเงี้ย ซึ่งเขามีสิทธิ์จะให้หรือไม่ให้เราก็ได้ใช่ไหมครับ เราต้องพึ่งพาตัวเองครับให้มัน ได้ให้ได้มีการพึ่งพาตัวเองอ่ะมันจะสุดยอดมากๆมันจะสุดยอดมากๆเลยครับ มันจะสุดยอดสุดๆเลยเราพึ่งพาตัวเองได้อย่างเงี้ย สมแล้วครับที่เป็นมหาลัยอันดับต้นๆของเมืองไทยเรานะคือผมก็อยากให้กระแสงานวิจัยนะเกิดหลายๆมหาลัยดังๆบ้านเรานะให้เอกชนสนับสนุน ลงทุนเนาะสนับสนุนลงทุนให้นะครับ ลงทุนให้เกิดงานวิจัยนะครับเกิดสตาร์ทอัพงานวิจัยใหม่ๆผมเชื่อแน่ว่าประเทศเราจะก้าวกระโดด พัฒนาแบบก้าวกระโดดแน่นอนครับ ผมเชื่อมั่นในคนไทยนะ ทำอะไรจริงจังก็เก่งได้ครับ ขอแค่สนับสนุน กันด้านงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ต่างๆเราต้องการนักวิทยาศาสตร์ครับ มันช่วยคนไทยมันช่วยในส่วนของมนุษยชาติได้จริงๆครับนะผมศรัทธาในวิทยาศาสตร์ครับ